การทำบุญกับภิกขุที่ทุศีลผู้เจ้าบอกทานนั้นไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้อริยบุคคลก็ไม่ได้นะ ชนเหล่าใดคบหาสมาคมกับภิกขุเหล่านั้นนะ ย่อมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอ นะสีก็ไม่งามราคาก็ถูกนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวผู้เจ้าเปรียบภิกขุที่ทุศีลเหมือนกับผ้าเปลือกปอ แม้จะบวชใหม่แม้จะเป็นมัชฌิมภูมิหรือเถระภูมิก็เป็นผู้ที่ไม่งามนะ พระศาสดาตรัสบอกให้ฆราวาสทำยังไงอย่าสนับสนุน หน้าที่โยมคือไม่สนับสนุน ภิกขุกรุงโกสัมพีขัดแย้งกับผู้เจ้าชาวเมืองโกสัมพีไม่ใส่บาตร ไม่กราบไหว้ไม่สนับสนุนทั้งสิ้น ภิกขุจะเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ตราบใดที่โยมสนับสนุนโดยที่ท่านยังทำผิดอยู่ท่านจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการทำผิดจะดำรงอยู่และเมื่อการทำผิดดำรงอยู่พระองค์เปรียบเหมือนนาข้าวหรือไร่อ้อยที่มีเพลี้ยลง จะไม่เจริญงอกงามศาสนาจะอายุสั้นลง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 เท่ากับว่าการกระทำของโยมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ศาสนาอายุสั้นลง นะ กลายเป็นสิ่งที่เรากระทำอานิสงส์ได้น้อยแต่ผลกระทบมีมาก พระองค์จึงตรัสนี้อยู่ในปฐมธรรมให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควรต้องดูบุคคลผู้สมควร ผู้เหมาะสม